สวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับแรลลี่วัดไทย EP 28 นะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดเสนาสนารามนะครับ หรือวัดพระอินทร์แปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ นี่ใบเสมานะครับ นี่ครับพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะอันนี้พระประธานในพระอุโบสถนะครับ พระเจดีย์นะครับ นี่นะครับรูปหล่อพระอินทร์แปลงมาสร้างนะครับเราไปดู นี่นะครับวิหารพระอินทร์แปลงนะครับ วัดเสนาสนะนะครับ ได้รับการบูรณะจากรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็จะคล้ายๆกับวัดโสมนัส แล้วก็วัดมกุฏนะครับ คือมีพระวิหารนะครับ ตรงมาก็จะเจอพระเจดีย์นะครับ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ อันนี้คือศิลปะสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ จะคล้ายกันทุกวัดเลยนะครับ ครับ นี่ก็บรรยากาศทั้งหมดของวัดเสนาสนะแล้วนะครับ เสนาสนารามนะครับ ก็คือมีพระอินทร์แปลงกับพระอุโบสถนะครับ ใครสนใจมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ